Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.
สวัสดีครับ Bonk Bank Kawaii Academy Channel ครับผมก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนนะครับไปดูการแต่งงานนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็คงแต่งไปแล้วแหละนะครับ ใครใจร้อนก็แต่งกันไปนะครับ ผมไม่ยอมเสียช็อกโกแลตเลี้ยงพวกเธอแน่ๆนะครับ เป็นพวกสายเปย์หรือเปล่าเราไม่ใช่นะครับ ก็ การแต่งงานนะครับก็เราก็จะต้อง พานักรบสาวนะครับ ไปลงดันนะครับ ลง ไปต่อสู้ PVP หรืออะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะมีค่าความชอบมันเพิ่มขึ้นใช่ไหม นะครับ ทีนี้ พอค่าความชอบเพิ่มขึ้นมันก็จะมีเนื้อเรื่องให้เราอ่านนะครับ ก็ไปเยี่ยมนักรบสาวแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งจกหยงนี่ก็มีหลายอันพอดีว่าของผมได้ก่อนนะครับ แล้วก็ พอเราได้ค่าความชอบเต็มแล้วเนี่ยนะครับ เรากดที่ค่าความชอบเห็นไหมครับ จากเดิมที่มันเป็นซื้อช็อกโกแลตใช่ไหมมันจะเปลี่ยนเป็นซื้อแหวนคำสาบานนะครับ ซึ่งไอ้ซื้อแหวนเนี่ยมันจะใช้ 1,500 เพชรนะ แล้วถามว่าพอแต่งงานแล้วได้อะไรใช่ไหมครับ พอแต่งงานแล้ว1นะครับ เราก็จะได้กรอบแต่งงานนะครับ 2 ก็คือค่าสถานะของตัวละครเราก็จะเพิ่มขึ้นอีก 5% นะครับ เป็นพวก Strength in AGI อะไรพวกนี้นะครับ เป็นค่าสถานะเริ่มต้นของมันนะเดี๋ยวผมซื้อแหวนนะครับ 1,500 เพชรนะครับ ถ้าใครใจร้อนนะครับ จะเลี้ยงช็อกโกแลตเนี่ย ก็จะรวมทั้งหมดเลยเบ็ดเสร็จเลยก็คือ 4,500 เพชรนะครับ ในการที่จะแต่งงานกับพวกเธอนะครับ ก็ดูนะว่ามันคุ้มไหมนะครับ แต่ละตัวก็จะมีการแต่งงานไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ ผมซื้อละ1ชิ้นผมมอบครับ ผมมอบแหวนหรือไม่นะครับ กดยืนยัน แต่งงานแล้วครับ ลงนามคำสาบานนะครับผม ปึ๊บ อะไรเอ่ย อ่านเอาเองนะครับ ตอนนี้พวกเราต้องการดอกไม้ไฟจกหยงปล่อยดอกไม้ไฟเองแต่งงานปล่อยดอกไม้ไฟเองด้วย และยังต้องการพยานด้วย เพิงน้อยก็มาเป็นพยานดีนะ หากินกันง่ายดีนะครับ ถึงตอนนี้ก็แค่ฉันกับเธอแล้วนั่นจัดไปเลยมึง ไปกันเถอะจะพาท่านกลับเขตร้อนๆของพวกเราด้วยการปาร์ตี้กองไฟ ปึ๊บ เอาเสร็จแล้วเหรอ แค่นี้เหรอ <laughs> แค่นี้ก็แค่นี้ เดี๋ยว ผมพาไปดูนะครับว่าการแต่งแล้วเนี่ยมันได้อะไรบ้างนะครับ ก็ไปดูที่นี่เลยครับ ตึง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 นี่ครับผม เดี๋ยวดูค่าสถานะนะครับมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ0บวก 5% เห็นไหมครับ ก็คือคูณ 5% เข้าไปนั่นเองนะครับเห็นไหมมันก็จะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับก็คือเพิ่มขึ้น 0.2 0.5 0.3 อะไรแบบนี้ มันก็จะทำให้ค่าสถานะโดยรวมของเธอมันเพิ่มขึ้นไปอีกนะนี่เห็นไหมครับก็จะบวกขึ้นทุกอัน3อันเนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับก็ทำให้เก่งขึ้นนิดหน่อยนะครับกับ 1,500 ถามว่าคุ้มไหม ผมว่าก็คุ้มนะครับก็คุ้มนะครับสำหรับสถานะที่มันเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยของเขาเนี่ยแหละไอ้นิดหน่อยนี่แหละที่มันแตกทำให้เราแตกต่างนะครับ โอเคครับผม เนี่ยอย่าง AGI เพิ่มขึ้นอีก160อีก60กว่าจุดเนี่ยอะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ตะกี้ก็เสือกลืมแคปแม่งเลยเดี๋ยวแต่งตัวใหม่จะแคปให้ดูนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับที่ผมเคยทำคลิปไว้ว่าผมไป PK 33นะครับแล้วก็เก็บหัวใจนะตอนนี้ก็ค่อยๆ PK ไป ทำบ้างไม่ทำบ้างวันไหนลืมก็อาจจะได้แค่5รอบอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้ผมพบความจริงบางสิ่งบางอย่างครับก็คือว่าไอตัวนักรบสาวเนี่ยมันปลุกได้ทั้งหมดมันมี20ตัวนะครับ5ตัวเนี่ยผมเอาไปลงในเป็นใหญ่ในประเทศนะครับก็คือตัวที่ใกล้จะเต็มกันหมดแล้วจะลงเป็นใหญ่นะครับ ส่วนอีกที่เหลืออีก15ตัวผมเอาไปจัดเป็นทั้งชุด3ชุดของการตี PK 33เลยนะครับซึ่งถ้าทีมไหนชนะมันจะได้ค่าเขาเรียกอะไรนะ ค่าหัวใจใช่ไหมแต่ว่าทีนี้ผมไปสังเกตเห็นว่า ไอ้3ตัว3ทีมเนี่ย คือถ้ามันแค่ PK 33ชนะในครั้งนั้นนะทั้ง3ทีมก็คือ15ตัวจะได้หัวใจหมดเลย ผมดูหมดแล้วครับทุกตัวได้หมดเลยครับอย่างเช่นนี้ครับได้39แล้วเห็นไหมครับ คือมันได้หมดเลยเว้ยต่อให้มันมีทีมแพ้แต่ขอให้มันชนะ2ทีมมันจะได้ทั้ง3ทีม นะเป็นแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่เก็บหัวใจได้ทั้งหมดของผมตอนนี้ก็เลยมีค่าความชอบขึ้นทุกตัวเลยดูดิ เดี๋ยวเปิดไปดูเนี่ยมันจะมีค่าความชอบทุกตัวครับไม่ว่าจะเป็นทีมที่3หรือทีมที่2หรือทีมที่แพ้หรือไม่อะไรเนี่ย40แล้วเห็นไหม นะครับ แสดงว่าพิธีที่ผมทำเนี่ยนะครับสามารถเก็บหัวใจได้ทีเดียวนะครับพร้อมกันนะครับถึง15ตัวเลยนะครับไม่ใช่แค่5ไม่ใช่แค่10ตัวแรกอะไรแบบนี้นะครับไม่ใช่แค่2ทีมแรกนะครับใครอยากรู้ว่าทำยังไงนะครับก็กลับไปย้อนดูคลิปของผมแล้วกันนะครับ เรื่องจีบนักรบสาวนะครับก็ลองหาดูแล้วกันนะครับโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ ทำให้ดูแล้วนะอ้อลืมอีกอย่างหนึ่งครับก็คือกรอบครับกรอบแต่งงานครับนี่เป็นกรอบ ผมก็จะได้รับกรอบแต่งงานมาครับนี่ก็คือกรอบอันนี้นั่นเองนะครับสัญญาแห่งบริสุทธิ์นะครับแต่ผมไม่ค่อยชอบมันหรอกนะผมขอไม่ใส่ละกันนะครับโอเคนะประมาณนี้ครับประมาณนี้นะคลิปนี้ผมก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night, two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.